จะพามาดูการติดตั้งสายล่อฟ้านะครับ เป็นสายหลักดินนะ รอบๆ ตู้คอนโทรลในระบบงานพวกงานฟาร์ม งาน
Three phase.
งาน
Three
หมู่บ้านต่างๆ นี่แหละนะ ก็จะเดิน จะฝังนะ ฝังไอ้กาวหลอดเนี่ย
นี่ ฝังหลักกาวแล้วก็ต่อจ้ำสายทองแดง นี่นะครับ ตอกดักกราว กราวตู้ไฟหมู่บ้านครับ ปักหลักกราว มีทั้งหมดสามหลัก สี่หลักนะ สี่หลัก แล้วก็ตรงนู้นมุมหนึ่งนะ รอบตู้ไฟนะ ฟ้าลงบ่อยนะครับ ตรงนี้ ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร โอเค